ยาเห็นไหมมันจะมีสองระบบก็คือระบบน้ำยาก็เรียกระบบทางกลกับระบบไฟฟ้ามีสองตัวเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปบ้านเจ้าของใช่ไหม เราก็ อันดับแรกเลยนะพี่ก็เอามือไปจับหลังข้างตู้
อาจารย์ถ้าเมื่อกี้บอกมันไม่เย็นใช่ไหม
ให้ความ
แต่ถ้าคอมมันยังทำงาน มันก็ต้องเย็น
ไม่เย็นเนี่ยกำลังจะพูดให้ฟังเนี่ยกำลังจะวิเคราะห์ว่า
เย็น
ถ้าสมมุติเจ้าของบอกว่ามันไม่เย็นเนี่ยเราไปยังไม่ต้องทำอะไรเอามือเนี่ยไปจับข้างตู้ ดูดิมันอุ่นไหม ดูดิมันอุ่นไหมแล้วคอมมันเดินไหม ถ้าสมมุติว่าเพราะพอคอมเดินมันจะรู้สึกเราจับตู้มันจะสั่นเรารู้สึกเลยว่าคอมมันเดินถ้ามันเงียบมันจะไม่เดินถ้าจับแล้วเนี่ยคอมเดินสั่นสั่นสั่นนะแต่ไม่เย็นเอ้ยแต่ไม่ร้อนแสดงว่าระบบยารั่ว หรือไม่ก็ถ้าไม่รั่วก็ลิ้นแตกอย่างตัวเมื่อวานนี้ที่เรากดออกไป
ลิ้นคอมใช่ไหม
ลิ้นคอมมันมีสองอาการเนี่ยคือรั่วกับลิ้นคอมแตก ถ้าคอมเดินนะ แต่ถ้าเอาไปแล้วคอมไม่เดิน นะคอมไม่เดินให้ไปหาไอ้ลานตรงนี้ให้เจอ มันจะอยู่ข้างหลังตู้กับอยู่ข้างใน เพราะคือจังหวะเนี่ยพวกข้างในมันเป็นลานพลาสติกมันไม่ใช่เฟืองอ่ะมันเป็นพลาสติกมันไม่ใช่เฟืองโลหะเพราะฉะนั้นเวลามันใช้งานไปหลายปีอ่ะเฟืองมันจะครูด เราก็ไปบิดตรงนี้ดู ตำแหน่งที่จังหวะที่มัน ตำแหน่งจังหวะที่มันละลายน้ำแข็งเนี่ยมันดีดมาหมายเลข2เนี่ยนะพอมันดีดมาหมายเลข2เนี่ยมันจะต้องละลายน้ำแข็งถูกไหม พอมันละลายเสร็จตามเวลาตัวนี้มันจะมีเวลาอยู่นะครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง แล้วก็17 นาทีมันจะมีเวลาเขาอยู่เวลาซื้อต้องซื้อให้ถูกรุ่นนะ พอมันละลายน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ เฟืองเนี่ยมันต้องตีเด้งไปหาหมายเลข4ถูกไหมตอนนี้มันตีอยู่หมายเลข2ใช่ไหม พอครบเวลาเนี่ยตัวเนี้ยมันต้อง แก๊กตีไปหมายเลข4เพื่อให้คอมมันเดินแต่พอมันนั่นแล้วมันเฟืองมันหลุด หรือเฟืองมันหรือว่าเฟืองมันไม่ไปเนี่ยกระเดื่องมันจะไม่ตีไปหมายเลข4เพราะคอมมันจะไม่เดิน คอมมันจะเงียบเลยไม่เดิน เอามือไปจับคำหลังตู้ข้างตู้สังเกตดูความรู้สึกเราคอมเดินไหม ถ้าคอมไม่เดินหาตรงนี้ให้เจอ พอเราเจอแล้วหมุนตั้งเข็มนะพอดังแก๊กปุ๊บพอสตาร์ทปึ้งแล้วรอแป๊บนึง ถ้าหลังตู้เริ่มอุ่นๆนะเริ่มอุ่นๆเริ่มร้อนใช้ได้ แล้วก็เปิดดูว่ามันเย็นไหมใช้ได้ นะแต่ถ้าเปิดสักพักนึงแล้วเนี่ยไม่มีความร้อนไม่มีอะไรเลยเนี่ยแสดงว่ารั่วหรือไม่ก็ลิ้นคอมแตกนะ ทีนี้วิธีการดูว่าอันไหนรั่วไม่รั่วหันหลังตู้มา หันหลังตู้เนี่ยนะชักปลั๊กออกก่อนนะ มุดคอมเดินแล้วนะแต่มันไม่ร้อนนะชักปลั๊กออกแล้วหันหลังตู้ สำรวจดูว่ามันมีคราบน้ำมันไหมบริเวณข้างหลังตู้ที่รอยต่อตรงนั้นนะมีคราบน้ำมันไหม ถ้ามันมีคราบน้ำมันแสดงว่ารั่ว เราก็ทำระบบเชื่อมซ้ำเข้าไป
อันนี้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันวงจรเก่า
ทำไมเราไม่ต้อง
นะ
ทำไมเราไม่ต้อง
ก็ยังบอกอยู่ว่าคอมมันไม่ดีอยู่ก็เลยมาหลายพังไงเรื่องหมดนะ
มันต้องคุยกันตึง
ฮะ
ต้อง